จังหวัดกาญจนบุรีได้มีคำพิพากษาในคดีอาญาที่คุณครูปรีชาเป็นโจทยื่นฟ้องหมวดจรูญวิมูลนะครับ ในความผิดยักยอกหรือรับของโจร ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องโดยให้เหตุผลว่า ครูปรีชาไม่ใช่ผู้เสียหายไม่มีอำนาจฟ้อง ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณิโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเกี่ยวกับคดีความ หลายคนก็ติดตามนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีแนวความคิดในกรณีเรื่องของหวย10 ล้านก็ได้แสดงความคิดเสทัศน์ออกไป ในการวิเคราะห์สังเคราะห์เรื่องคดีหวย ชัดเจนครับหลังจากที่ศาลชั้นต้นศาลจังหวัดกาญจนบุรีได้มีคำพิพากษาในคดีอาญาที่คุณครูปรีชาเป็นโจทยื่นฟ้องหมวดจรูญวิมูลนะครับ ในความผิดยักยอกหรือรับของโจร ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องโดยให้เหตุผลว่า ครูปรีชาไม่ใช่ผู้เสียหายไม่มีอำนาจฟ้อง แล้วหลังจากนั้นทางครูปรีชาก็ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์ภาค 7 วันนี้ครับศาลอุทธรณ์ภาค 7 ได้มีคำพิพากษาในคดีดังกล่าวนั้นโดยพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น คำว่ายืนหมายความว่าก็พิพากษายกฟ้องคือไม่มีการเปลี่ยนแปลงโดยให้เหตุผลว่า พิเคราะห์พยานหลักฐานของฝ่ายโจทก์แล้วโจทก์ไม่ใช่ผู้เสียหาย จึงไม่มีอำนาจฟ้อง ประเด็นสำคัญที่หลายคนบอกว่าเรื่องนี้มันมีการตกผลึกทางความคิดในกรณีการโต้แย้งกรรมสิทธิ์ แน่นอนครับหลายคนก็มีความเห็นต่างหลายคนมีความเห็นที่ขัดแย้งกัน ถ้าหากศาลได้มีคำพิพากษาแล้วก็ถือว่าเป็นที่สุด คำพิพากษาของศาลนั้นจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะเราต้องน้อมรับฟังเราจะวิพากษ์วิจารณ์ บอกว่าศาลตัดสินไม่เป็นธรรมเอ็นเอียงไม่ได้นะฮะมันจะเป็นกรณีที่เป็นการดูหมิ่นศาล หลายคนก็เฝ้ารอครับใน FC แฟนคลับของครูปรีชา FC แฟนคลับของหมวดจรูญ และน้องทนายตั้มเบี้ยสิทธาเบี้ยบังเกิด ก็มีการถกเถียงกันมีการสร้างวีรกรรมวาทกรรมเกิดขึ้นมากมายคดีนี้ นะฮะผมก็เป็นบุคคลหนึ่งที่อยู่ในคดีแต่เมื่อศาลตัดสินแล้วเราก็น้อมรับคือยุตินะฮะศาลตัดสินผมก็ยุติที่ จะไม่ วิพากษ์วิจารณ์ต่อเพราะว่าการที่ศาลได้พิจารณาพยานหลักฐานนั้นก็เป็นกรณีที่ศาลดูเหตุและผล ทั้งสองฝ่ายฝ่ายที่กล่าวอ้างก็คือฝ่าย ครูปรีชานำสืบแล้วก็ตัดสิน ไปตามหลักฐานที่ครูปรีชากล่าวอ้าง แน่นอนครับก็มีการแตกคดีออกมามีการฟ้องร้องกัน มากมายหลายคดีทั้งคนที่เข้าไปเป็น FC แฟนคลับนะคนที่เป็นแนวร่วม นั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่ระดับชาติ ผมใช้คำว่าระดับชาติเลยนะครับเพราะว่ามีการแตกคดีกันมากมายหลายสาขา สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นเรื่องของความเห็นต่างทางความคิด แต่สุดท้ายถ้าหากศาลตัดสินแล้วเมื่อศาลตัดสินแล้วทุกคนก็ต้องน้อมรับ หลายคนถามผมว่าแล้วคดีสิ้นสุดหรือยัง แน่นอนครับเรื่องนี้ก็เป็นกรณีถ้าหากศาล พิพากษายกฟ้องโจทก์นะครับ ในชั้น ต้นและชั้นอุทธรณ์นะก็ต้องห้ามฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง เรื่องนี้ก็ต้องให้ทางฝ่ายโจทก์นะครับ ขออนุญาต รับรองฎีกา การขออนุญาตฎีกานั้นต้องไปดูนะครับว่าในประเด็นที่ศาลไม่ได้วินิจฉัยไว้ นะฮะถ้าหาก ศาลฎีกาไม่อนุญาตก็ถือว่าถึงที่สุดเรื่องนี้ก็ต้องดูที่ว่าศาลที่พิจารณาในศาลชั้นต้นและก็พิจารณาศาลอุทธรณ์นั้น จะ อนุญาตให้ฎีกาไหมนะครับก็เป็นอีกเฮือกหนึ่งของฝ่ายครูปรีชา หลังจากนั้นครูปรีชาก็มีการฟ้องร้องกันกลับไปกลับมานะฮะแม้กระทั่งทนายวรยุทธ์ก็ถูกฟ้องเรื่องของหมิ่นประมาทมีการพูดคุยกัน เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นสมควรนะฮะที่พี่น้องคนไทยนั้นเกิดความแตกแยกนะครับเป็นสองฝ่าย ผมก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นแต่ผมก็น้อมรับคำตัดสินของศาล เมื่อศาลชี้ขาดตัดสินว่า หวยเป็นของใครนะฮะและใครมีอำนาจฟ้องไม่มีอำนาจฟ้องก็ถือว่าเป็นยุติ ส่วนคดีแพ่งที่มีการฟ้องร้องกันนะครับ ศาล ส่วนแพ่งนะฮะพิพากษาส่วนแพ่งก็ต้องถือข้อจริง ในส่วนอาญาเมื่อคดีอาญาวินิจฉัยว่าไม่มีอำนาจฟ้องคดีแพ่งก็ไม่ใช่ผู้เสียหายที่ถูกโต้แย้งสิทธิ์แต่คดียังไม่ดีที่สุดนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะฎีกาต่อไปได้การฎีกานั้นก็ต้องขอรับรองฎีกาขออนุญาต ฎีกานะครับ เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่หลายคนบอกว่าเป็นข้อกฎหมายถูกต้องครับ ในข้อกฎหมายไม่ต้องห้ามแต่ว่าตามประมวลกฎหมายพิจารณาความอาญามาตรา220นะครับ ถ้าศาล พิพากษายกฟ้องทั้งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์นั้นก็ถือว่า ต้องห้ามนะครับ ก็เป็นประเด็นที่ทางฝ่ายกฎหมายของครูปรีชาจะใช้ช่องทางทางกฎหมายดำเนินการฎีกาต่อไป ส่วน ลอตเตอรี่เป็นของใครนะฮะก็มีคนรู้ดีแค่2คนนะฮะก็คือครูปรีชากับหมวดจรูญนิมนต์ไอ้เราก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าเป็นของใครแต่เมื่อศาลชี้ขาดตัดสินมาว่า ครูปรีชาไม่มีอำนาจฟ้องไม่ใช่ผู้เสียหายไม่ใช่เจ้าของหวย ดังนั้นหวยก็ต้องตกเป็นของหมวดจรูญ นะส่วนจะเป็นยังไงในความเป็นจริงนั้นก็มี2คนเท่านั้นที่รู้เพราะข้อเท็จจริงอยู่กับ2คนนี้ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูญ พี่น้องครับการใช้สิทธิทางศาลนั้นหลายคนก็บอกออกมาว่าต้องใช้สิทธิ์โดยสุจริต ตามมาตรา 5 นะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บอกว่าการชำระหนี้ก็ดีใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องก็ดี ให้สันนิษฐานว่าบุคคลใช้สิทธิ์โดยสุจริต ถ้าหากใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตแน่นอนครับก็เป็นเหตุหนึ่งที่ศาลจะหยิบยกขึ้นมาเขียนในคำพิพากษา ได้แต่หากว่าใช้สิทธิ์โดยไม่ชอบก็ไม่มีอำนาจฟ้อง การสำคัญ ที่หลายคนเฝ้ารอว่าศาลอุทธรณ์จะตัดสินอย่างไรวันนี้ชัดเจนแล้วนะครับชัดเจนแล้วตามสื่อตามเนื้อข่าวก็ออกมาแล้วว่าศาลพิพากษายืนนะฮะศาลอุทธรณ์ภาค 7นะครับพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น นะก็เป็นกรณีที่หลายคนเฝ้ารอนะฮะ FC แฟนคลับทั้งฝ่ายคุณ หมวดจรูญครูปรีชาก็ออกมา พี่น้องครับเมื่อศาลได้มีคำพิพากษาแล้วเราก็ต้องน้อมรับในคำพิพากษาของศาลเราอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ในลักษณะเป็นการดูหมิ่นศาลดูแคลนศาล ศาลตัดสินก็ถือว่า เป็นกรณีที่นำเอาข้อเท็จจริงในสำนวน มาพิจารณาและก็มาดูว่ามันเข้าข่ายความผิดตามข้อกฎหมายไหม เมื่อศาลตัดสินแล้วเราก็น้อมรับฟัง ส่วนคู่ความนะฮะก็เป็นสิทธิ์ของคู่ความที่จะใช้สิทธิ์ฟ้องร้องหรือใช้สิทธิ์อุทธรณ์ฎีกาก็เป็นสิทธิ์ของคู่ความ ส่วนคดีนี้ ความบาดหมางระหว่างหมวดจรูญกับลุงปรีชาจะจบลงด้วยดีหรืออะไรยังไงมันก็เป็นสิทธิ์ของคู่ความทั้งสองฝ่าย ที่ต้องใช้สิทธิ์ของตนเองตามกฎหมายให้การรับรองคุ้มครองสิทธิ์ ก็เป็นกำลังใจให้ครับทั้งสองฝ่ายทั้งครูปรีชาและหมวดจรูญนะครับผมเองทุกวันนี้ก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้ว ก็ช่วงหนึ่งได้วิพากษ์วิจารณ์ไปนะฮะ ก็เป็นประเด็นที่เราเข้าใจโดยที่เราเห็นว่า ในฐานะนักกฎหมายวิจารณ์ไปตามความเห็นของตัวเอง แต่ความเห็นของเรานั้นก็ไม่ใช่ว่าจะถูกเสียทุกอย่าง มันก็ขึ้นอยู่กับว่าหลักความจริงนะความจริงคือความจริง เรื่องนี้ครูปรีชาก็พูดตลอดว่าความจริงคือความจริงนะครับ เป็นกรณีที่หลายคนเฝ้าติดตามนะครับชัดเจนชัดแจ้งครับวันนี้ 20 ตุลา 2563 ศาลจังหวัด กาญจนบุรีได้อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 7 โดยมีคำพิพากษาในคดีที่ครูปรีชาเป็นโจทยื่นฟ้องหมวดจรูญโดยพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นคือยกฟ้อง หมวดจรูญหมวดจรูญก็ไม่ตกเป็นจำเลยและไม่มีความผิดนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่หลายคนเฝ้าติดตาม พี่น้องครับการทำหน้าที่ของเรานั้นไม่ว่าเราอยู่ในตำแหน่งอะไรเป็นใครการใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องเราก็ต้องใช้สิทธิ์โดยสุจริตถ้าหากไม่สุจริตเราก็อาจถูกฟ้องร้องกลับก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นพี่น้องต้องพึงระวังนะครับการใช้สิทธิ์การวิพากษ์วิจารณ์ สิ่งที่ผมวิพากษ์วิจารณ์ไปนะในส่วนที่ไปก้าวล่วงนะฮะในความคิดของบุคคลอื่น ถ้าหากคนอื่นไม่เห็นด้วยก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับว่านั่นเป็นแนวความคิด หลักความคิดที่เราเชื่อ แต่ความเชื่อต้องไม่อยู่เหนือความจริงนะฮะนี่ผมต้องถือว่าไอ้ความเชื่อที่ทุกวันเราเชื่อเรื่องนู้นเรื่องนี้ แต่ความเชื่อต้องไม่อยู่เหนือความจริง ความเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์ความเชื่อเรื่องของความคิดส่วนตัวสิ่งพวกนี้มันก็เป็นประเด็นทำให้เรานี้อาจผิดพลาดได้ ก็เช่นเดียวกันกับการวินิจฉัยชี้ขาดนะฮะในแนวความคิดของตัวเองอาจจะไปขัดและแย้งกับหลักความจริง ตามหลักการของการพิจารณาคดีของศาล การชี้นำคดีนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะฮะทุกวันนี้เราควรอยู่ในกรอบในขอบเขตของกฎหมายจะดีที่สุด วันนี้เสร็จภารกิจนะเดินทางกลับก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่น้องประชาชนว่าคดีหวย30 ล้านศาลได้มีคำพิพากษาแล้วน้อมรับนะฮะน้อมรับคำพิพากษาของศาล ก็ฝากถึงคู่ความนะฮะอันไหนที่จบกันได้ก็จบกันไปก็เป็นเรื่องดีนะฮะอภัยให้กันซึ่งและกันการว่าอภัยโทษอภัยทานนั้นถือว่าเป็นเรื่องดี ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาตินะครับว่าเป็นปรากฏการณ์ช่วงหนึ่งที่ในบนสื่อทุกสื่อนะฮะ จะพูดถึงเรื่องของคดีหวย30 ล้าน มีการพูดคุยมีการแตกคดีกันมากมายนะฮะก็อยากให้ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีหวย30 ล้านนั้น ให้พึงนึกถึงความเป็นคนไทยด้วยกันนะอะไรที่อรุ่มอร่วยกันได้อะไรที่อภัยให้กันได้ก็อภัยกันไปอันไหนที่อภัยไม่ได้ก็ใช้สิทธิ์ของตัวเองไปก็เป็นปกติของแต่ละฝ่าย พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดไม่ว่าเราอยู่ในตำแหน่งอะไรฐานะอะไรก็ตามเป็นพ่อค้าประชาชนหากเราคิดดีพูดดีทำดีไอ้ความดีเราทำนั้นมันจะกลับมาคุ้มครองเราเองก็ถือเราเป็นคนดีของชาติบ้านเมืองแล้ว พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติสวัสดีครับ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน